สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 11 ถึง 20 มกราคมนี้ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มที่ part คนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างนะ เด็กถือเหรียญ Tower High Priestess Strength แล้วก็ King Mind มีโอกาสว่า ความลับถูกเปิดเผย นะคะ ความรู้สึก ถ้าบางคนนะที่คุณแอบรักแอบชอบใครอยู่มีโอกาสที่จะ โป๊ะ เรื่องนี้คนคนนั้นจะรู้ว่าคุณรู้สึกหรือคิดยังไงกับเขา หรือในทางกลับกันนะคะ อาจจะมีคนที่แอบชอบคุณเนี่ย แอบชอบคุณมาสักพัก แอบรู้สึกคุณมาสักพักเนี่ย เขาจะมาเปิดอกเปิดใจบอกความรู้สึกตรงๆกับคุณเลยนะคะ เปิดใจพูดเลย ทีเดียว แต่ถามว่าคุณถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้ามีคนมาแบบสารภาพรักกับคุณแบบเนี้ย เป็นคนที่แอบมองว่า strange คุณมองว่าแบบ อาจจะยังไม่ใช่ มองว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่คนในสเปค คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นลูกน้องคุณหรือเป็นเจ้านายของคุณก็ได้จากที่ทำงานค่อนข้างเด่นนะคะ คุณมองว่าอาจจะไม่เหมาะสมหรือคุณมองว่าคุณไม่ได้ชอบเขาแบบนั้น หรือไม่ได้คิดกับเขาแบบนั้นนะคะ ในเชิงที่คนคนนั้นมาเปิดเผยใจกับคุณนะ ทีนี้ขอดูคนคนนู้นหน่อยค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของคุณเนี่ย เพื่อที่จะดูได้ชัดขึ้นว่า ฝั่งใคร7เหรียญ6ไม้เท้า แฮงแมน2เหรียญ ค่อนข้างเด่น ว่าคนคนนี้น่าจะมองคุณมาสักพัก แอบชอบคุณมาสักพัก เป็นในเชิงที่คุณจะถูกเซอร์ไพรส์มากกว่า นะคะ คนคนนี้จะมาสารภาพรักกับคุณ จะมาบอกคุณเปิดอกเปิดใจบอกกับคุณอย่างชัดเจน หรือมีสัญญาณที่ค่อนข้างชัดว่า เอ้า ยังไง ยังไง เธอแบบฉันหรอ ชอบฉันหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย feel นั้น เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องมีการเปิดอกเปิดใจ เปิดเผยใจ ไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้แล้ว ไม่สามารถอยู่เฉยๆได้แล้ว มองมาสักพักแหละ ลังเลใจมาในระดับหนึ่งแหละ คงต้องพูด คงต้องบอกออกไป น่าจะดีที่สุดในที่นี้นะคะ ชาวธาตุไฟและชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนู มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แต่คนเกี่ยวข้องกับการงานของคุณเนี่ย ค่อนข้างโดดเด่นมาก นะคะบอกตรงนะว่าเขาไปไม่เป็นเลยอะ ไปไม่เป็นเลยหลังจากที่คุณได้ อาจจะปฏิเสธเขาหรือบอกในเชิงว่าอาจจะไม่ได้คิดอะไรเนี่ย เดินเซเลยทีเดียวเป็น feel นะเป็น feel เปรียบเปรยนะคะไปไม่เป็นเลย เขาคิดว่าคุณก็น่าจะโอเคกับเขาหรือน่าจะรู้สึก ไม่ได้รังเกียจเขาหรืออะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่า fail กว่าที่คิดเอาไว้นะคะ มาดูที่ความรู้สึกเขาสิ เขายังไงกับเราบ้าง10ไม้เท้า5ดาบ ไนท์เหรียญหินเหรียญ คนคนนี้นะเก็บความรู้สึกมาจนอึดอัดมากอะอึดอัดมากเวลาที่อยู่ใกล้มันก็แบบใจสั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขารู้แหละว่าถ้าเขาบอกออกไปอะ มันเป็นทั้งบวกและเป็นทั้งลบ และเขาก็ต้องทำใจว่าถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับเขา มันคือจะต้องมีระยะกันเลยหลังจากนั้นอาจจะมองหน้ากันไม่ติด นะคะอาจจะมองหน้ากันไม่ติด หรือ อาจจะมีความห่างเหินไปเลยอ่ะ แล้วเขามีความเกรงคุณในที่หนึ่งคือบุคลิกของคุณ นะคะดูเป็นคนดูนิ่งๆนิ่งๆคูลๆมันก็เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า หรือเขาจะเสียคุณไปแล้วจริงๆคือ จะแอบรักแอบชอบหรือคุยไปในความเป็นเพื่อนก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฝั่งคุณล่ะคะ3ดาบ2ดาบ หลักๆคุณจะสับสนนะ สับสนมากเลยว่าเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นบอกตรงว่าคุณไม่ได้ชอบเขาแหละ4ถ้วย4เหรียญ คุณไม่ได้ชอบเขาแล้วคุณรู้สึกว่า ไม่กล้าอยู่ใกล้เขาด้วยซ้ำคืออยากจะเอาตัวเองออกมาห่างๆโดยไม่ได้รังเกียจเขานะคะแต่คุณกลัวว่ามันจะกลายเป็นการให้ความหวังเขา ไม่กล้าแม้แต่จะคุยกับเขาปกติอาจจะมีการถามไถ่กันบ้างเป็นไงวันนี้ ทำงานเป็นยังไง โปรเจกต์นี้เป็นยังไงหรือแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยสมมติยกตัวอย่างแต่หลังจากนี้อาจจะเป็นฟีลที่แบบไม่กล้าคุยไม่อยากคุย กลัวให้ความหวังกลัวว่า มันจะนู่นนั่นนี่นะคะบอกกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด ด้วยเหมือนกัน อึดอัดใจนะคะ ไปต่อที่บทสรุปนะคะ บทสรุปธาตุน้ำคนโสด Lovers 10เหรียญความรักอยู่ตรงนี้ความหวังดีความปรารถนาดีใดๆต่างๆคนนี้เขาชอบคุณมากเลย เขาพร้อมที่จะแบบ อยากจะ commitment อยากจะ support ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ต่อไปนะ อาจจะให้ความเป็นเพื่อนกับคนคนนี้ได้ หลังจากนี้ในระยะเวลาหนึ่ง อาจจะให้ความเป็นเพื่อนที่ดีกับคนคนนี้ได้หรือคนคนนี้อาจจะปรับความรู้สึกของตัวเองให้เหลือเพียงมิตรภาพที่ดีกับคุณ นะคะ คนคนนี้เขามีความจริงใจแต่ถ้าใจเราไม่ได้รู้สึกก็ไม่ผิดถ้าเราจะไม่ได้เปิดให้คนคนนี้เร็วๆนี้ล่ะค่ะ อาจจะมีการเปิดอกเปิดใจ หรือมี สัญญาณที่บอกได้ชัดว่าเขาชอบคุณ Heart to Heart Conversation นะคะจะมีการเปิดอกเปิดใจกันในเรื่องของความรู้สึกนั่นเอง นะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะไพ่ในฝั่งคุณค่ะ Queen ถ้วย10ถ้วย8ดาบ2ถ้วยแล้วก็เด็กถือดาบโอเค โอ้สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะค่อนข้างหวานหวาน ค่อนข้างจะหวานแหววเลยทีเดียวนะคะจะมีการเดทการพบเจอกันการพูดคุยกันก็จะมีการกระชับมิตรมากขึ้นจะมีความสนิทจะมีการพูดคุยกันที่มากขึ้นมีแนวโน้มของความหวานในความสัมพันธ์มากขึ้นหรือกล้าที่จะพูด ในเชิงของความแบบ หวานๆกันมากขึ้นในความสัมพันธ์หรือบางคนได้ใช้เวลาด้วยกันด้วยซ้ำนะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณมีความกังวล ขอขยายนิดนึงกังวลอะไร ในเหรียญ9เหรียญ3ไม้กังวลว่าถ้าคุณแสดงอาการว่าคุณรู้สึกกับเขาไปชัดเจนแบบมากๆเนี่ย กลัวว่าเขาจะเหลิงกลัวจะได้ใจและกลัวว่าเขาจะแบบไม่สนใจหรือ ไม่ให้ความสนใจกับเรา กลัวว่าเราจะต้องเป็นฝ่าย เข้าหาหรือวิ่งตามคนคนนี้มากเกินไป เลยจะต้องเหมือน ระงับ สงวนนะคะสงวนท่าทีการแสดงออกนิดหนึ่ง นะคะในความรู้สึกของคุณ ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง6ถ้วย6ไม้เท้า บางคนเป็นคนรักเก่าวนกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคน อาจจะเป็นคนที่อายุ ต่างกันมากๆนะคะอายุน้อยกว่าคุณมากๆหรือคุณอายุน้อยกว่าเขามาก ก็ได้นะคะถ้าไพ่สลับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แต่ได้มีการปรับจูนปรับเคลียร์ ปรับความเข้าใจกัน นะคะตัวเขาเนี่ยพยายามจะเรียกร้องความสนใจจากคุณพยายามแบบ attention นะคะอยากให้คุณสนใจเขาอยากให้คุณแบบ รักเขามากๆนะคะอยากให้คุณแบบให้เวลากับเขาดูมีความหวังในความสัมพันธ์ นะมีความหวังอยากให้คุณแบบ อยากจะเจอคุณนะคะบ่อยๆอยากจะคุยกับคุณบ่อยๆอยากให้คุณรักเขามากๆหรือชอบเขามากๆนั่นเอง นะคะในช่วงนี้ เป็นช่วงของการที่ อยากได้รับความสนใจจากคุณเป็นพิเศษ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง โอเค Lovers เขามองว่าถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีประเด็นปัญหาที่ทำให้ห่างกันก็บอกเลยว่าเขารู้สึกว่าไม่โอเค เขาไม่ชอบเลยที่จะต้องห่างจากคุณนะคะ อยากจะเคลียร์กับคุณนั่นแหละ แต่บางทีบางอย่างมันแบบจังหวะเวลาไม่ว่างไม่สะดวกบ้างนะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะห่างไปจากเขาหรือไม่สนใจเขา เขาอะชอบคุณมากนะ และเขาก็อยากให้คุณอะชอบเขามากๆเหมือนกัน อยากให้ คือเขาอยากจะมีการเทสบางอย่าง ดูว่าคุณจะชอบเขาไหม ดูคุณจะรักเขาไหม ดูคุณจะสนใจเขาไหม นะคะ เป็นพวกชอบเทสนะ ฟังคุณรู้สึกยังไงกับเขาล่ะ 5ถ้วย Wheel of Fortune บางทีอะเราก็นอยนะ เรานอยเรางอนนะ แต่เรารู้สึกว่าเหมือนเขาจะไม่ get เวลาที่เรางอนอะ เรารู้สึกว่าเขาไม่ get feel เรา คุณแอบมองด้วยซ้ำว่าบางทีอะความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปได้ไหมอะมันจะพัฒนาไปได้หรอ เพราะบางครั้งอะเหมือนเราเข้าใจไม่ตรงกัน ในความเงียบของเรา ในความเงียบของเขา ความเงียบของเราคืออาจจะเป็นการแบบคิดทบทวน แต่ความเงียบของเขา มันจะอาจจะมองแบบ เป็นการเหินห่าง มันมองความเงียบไม่ตรงกัน นะคะ เลยมีความกังวล ในความสัมพันธ์ บทสรุปค่ะ 7ไม้ ไหนเหรียญ ไหนถ้วย โอเค ช่วงนี้นะคะ อาจจะระวังในเรื่องของปากไม่ตรงกับใจ พูดอย่างรู้สึกอย่างหนึ่ง แนะนำว่ารู้สึกอะไรพูดไปตรงๆ รู้สึกชอบเขา ห่วงใยเขา สื่อสารไปเลย ไม่ต้องเล่นเกม ไม่ต้องแบบ ทำงอนหรือแบบเตรียมแพ้ให้เขาเข้าใจเองนู่นนี่ อย่า ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ อาจจะทำให้แย่ลงด้วยซ้ำบางคนหน้าไพ่บอกว่า past life relationship คุณกับเขาจะเป็นคนรักเก่าในอดีต วนกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือบางคนเป็นคู่ตั้งแต่อดีตมาเลย อดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ กลับมา เริ่มกันใหม่ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของแบบเจ้ากรรมนายเวรด้วยซ้ำ unrequited love นะคะ บางทีความสัมพันธ์เนี้ย ในเรื่องของ attraction ความมั่นใจในความรู้สึก ความมั่นใจในเคมีที่มีต่อกัน อาจจะไม่มากพอนะคะ มันอาจจะไม่มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปได้แบบราบรื่นในอนาคต ฉะนั้นมันจะต้องมีการปรับจูนหรือเรียนรู้กันตรงนี้ให้มากกว่านี้ นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายค่ะ คนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะสถานการณ์ฝั่งคุณเป็นยังไง4ดาบ7ถ้วย10เหรียญ9ดาบทำไมดูเครียดจังเลยอะ หน้าไพ่นี้จีดูเครียดจังนะคะ ฝั่งของคุณเนี่ย ในความเงียบมันมีความเรียบมาก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงวันที่10เนี่ย10 11มีความเรียบเรียบนิ่งๆ ในความเรียบความนิ่งคุณแอบคิดเยอะ คุณมีอะไรให้คิดเยอะมากในความเรียบเนี่ย พอเราเงียบเรานิ่งเราว่างปุ๊บความคิดมันมาเลยหลายสิ่งในความสัมพันธ์ อาจจะคิดเรื่องเงิน เรื่องงานเรื่องเวลา เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องตัวเขา เรื่องตัวคุณหลายสิ่งนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ ที่พอยิ่งคิดเยอะ ยิ่งเครียด จากความคิดมากจากแค่คิดเฉยๆ มันเปลี่ยนแปลงเป็นความเครียด ไม่ใช่แค่เครียดอย่างเดียวพอเครียดแล้ว ระแวง ระแวงตัวเขาไปอีก ระแวงกังวลสอดส่องไม่ไว้วางใจเขา เดี๋ยวดูซิฝั่งเขามันเป็นยังไงทำไมคุณถึงแบบ เป็นได้ขนาดนี้5ดาบ เด็กถ้วย2ดาบอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารด้วย แล้วเขาก็ดูชิลมากเลย เขาดูปล่อยชิล ปล่อยเฉยๆ การ take action การพูดคุยกันเจอหน้ากัน ก็อาจจะมีความนิ่งความแข็ง นะคะ เหมือนอาจจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่เขาก็ทำธุระของเขา คุณก็ทำธุระของคุณ การหันมาพูดคุยกันเนี่ยค่อนข้างน้อย หรือพูดคุยกันด้วยท่าทีที่อาจจะไม่ได้หวาน ไม่ได้อ่อนโยน ไม่ได้นุ่มนวลนะคะ ออกแนวเฉยๆมากกว่า เขาอาจจะนั่งเล่นเกมไป คุณก็อาจจะนั่งดูซีรีส์ไปอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันคุณรู้สึกว่าไอ้ท่าทีที่แปลกไปด้วย นะเป็นแบบนี้ด้วยก็ได้ อาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะไม่แปลกหรอก อาจจะเป็นแบบนี้ บวกกับความคิดของคุณ โยงมาทำให้เกิดความเครียด แล้วก็เกิดความระแวงในท่าทีของเขา ไปเลย ทีนี้เรามาดูบ้างว่าความรู้สึกเขายังไง ท่าทีแบบนี้แล้วความรู้สึกเขายังรักเราไหม เขายังแคร์เราหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า สามไม้ Hangman โอเค มีความเบื่อ มีความเบื่อหน่าย มีความเซ็งเกิดขึ้น น่าจะมีอะไรที่จำเจ รูทีนการคุยที่ค่อนข้างจำเจ ไม่มีอะไรในเชิงแบบ กระตุ้นความสัมพันธ์ อย่างเช่น กินข้าวนอกบ้าน ไปเดินเล่นด้วยกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกันอาจจะน้อย อาจจะเป็นอะไรที่มันจำเจจำเจไปเลยอะซึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นความเบื่อหน่าย นะคะ บวกความหงุดหงิดด้วยบางที พูดอะไรไม่เข้าหู หรือเป็นคำถามอะไรที่ไม่เข้าหูเขา เขาจะหงุดหงิดได้ง่าย หรือในทางกลับกันเขาจะมองว่าคุณหงุดหงิดใส่เขาได้ง่ายก็ได้นะคะ ต่อไป ฝั่งคุณล่ะ รู้สึกยังไงกับเขาบ้าง มันมีการพยายามเอาชนะกันเกิดขึ้นคุณจะมองว่าเขาพยายามเอาชนะคุณหรือในทางกลับกันคุณอาจจะพยายามเอาชนะเขาก็ได้นะมันมีความฟาดฟันกันจากคำพูดเกิดขึ้น เป็นคำพูดในเชิงเอาชนะ แต่กลายเป็นตัวคุณเองรู้สึกอึดอัดรู้สึกหนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มากกว่าฝั่งเขาเขาหงุดหงิดคุณอึดอัด มันมีความเงียบพอคุยกันก็เป็นการเอาชนะกันประชดประชันกัน เขาหงุดหงิดคุณหนักใจ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ8 ดาบ เดวิลมีความกังวลมีความระแวงในเรื่องของบุคคลที่3หรือบางคนจะเป็นเรื่องของการเงินผลประโยชน์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ แต่จะมีเกณฑ์การง้อกันการอ่อนให้แก่กันนะคะแต่ถามว่าความสัมพันธ์จะกลับมา ง้อปุ๊บ เคลียร์ใจปุ๊บดีเลยไหมยังนะคะจะมีตึงๆอยู่บ้างเล็กน้อยจะมีสงวนท่าทีหรือมีในเรื่องของอีโก้บ้างเล็กน้อยที่จะต้องใช้เวลาหลังจากนี้นิดนึงนะคะแต่แค่อย่าทำอะไรให้มันดูแย่กว่าเดิมก็พอความเชื่อใจ safe for you to love express your love มาว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่3หรอกมันเกี่ยวข้องกับคนสองคน ถ้าเป็นปัญหาของคนสองคนก็ต้องมาแก้ที่คนสองคนการแสดงออกความรักคือสิ่งที่ขาดนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีบางอย่างจำเจแสดงออกความรักคือชวนไปกินข้าวนอกบ้านก็ได้ไปดูหนังด้วยกันหรือทำกิจกรรมบางอย่างที่คุณก็ชอบและเขาก็ชอบแต่ทำร่วมกัน นะคะ นั่นแหละโอเคคลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ